ศึกประชันกันแดดดังมาเริ่มกันเลยฮัลโหลสวัสดีค่ะจิ๊บนะคะเรามาพร้อมกับกันแดดตัวดังจาก 5 แบรนด์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเราก็มาเปิดศึกกันเลย let's go เอาจริงๆ ถึงเราจะพูดว่าวันนี้เราจะมาเฟ้นหาผู้ชนะ แต่เพื่อนๆที่ตามช่องจิ๊บก็จะรู้นะคะว่าจิ๊บจะพูดเสมอเลยว่า skincare เนี่ยเป็นเรื่องที่ subjective มาก เป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่แล้วแต่บุคคลสุดๆ สิ่งที่น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมากที่สุดนะคะ ไม่ใช่ที่จิ๊บมาบอกว่าตัวไหนดีกว่ากัน ตัวไหนแบบเป็น number one นะคะ เพราะ skincare ที่ดีที่สุดนะคะ คือ skincare ที่เหมาะกับเรามากที่สุดค่ะ กันแดดที่ดีที่สุดก็คือกันแดดที่ทำให้เราอยากจะใช้มากที่สุดเหมือนกัน อ่ะงั้นเราขอมาเริ่มกับตัวแรกนะคะ กันแดดที่เป็น top favorite ของจิ๊บนะคะในปีที่แล้ว Beauty of Joseon Aqua Fresh Sunscreen ค่ะ เป็นรุ่นทางเลือกสำหรับรุ่น Original ของเขาที่ก็ดังไม่แพ้กันเหมือนกัน แต่สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่ารุ่นนั้นอาจจะมีความแบบแน่นไปหน่อยนึงหนึบไปหน่อยนึง rich ไปหน่อยนึงนะคะ อยากได้อะไรที่มีความบางเบามากขึ้น ตัวนี้คือตัวที่ออกมาตอบโจทย์สำหรับเรื่องนั้นเลยค่ะ เขาจะเป็นกันแดดนะคะที่ออกแบบมาให้เหมาะกับคนที่มีผิวมันนะคะ ผิวผสม ผิวมันขาดน้ำอะไรพวกนี้จะว่าใช้ตัวนี้ได้หมดเลยนะ เนื้อของเขานะคะจะเป็นเนื้อที่ให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ เกลี่ยง่ายซึมไวระหว่างวันนะ มีความบางเบาบนใบหน้ามาก จุดเด่นที่แตกต่างของตัวนี้นะคะ คือเขาเป็นกันแดดที่เนื้อบางเบา แต่ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมาก ตอนเช้าต่อให้เราไม่ได้ใช้พวกมอยส์เจอไรเซอร์นะคะ จิ๊บก็ยังสามารถใช้เขาอะเกือบเกือบจะแทนมอยส์เจอไรเซอร์ไปได้เลย แล้วก็เป็นกันแดดไปในตัว อีกจุดเด่นหนึ่งของเขาว่าที่จิ๊บรู้สึกว่าตัวอื่นยังไม่ค่อยเหมือนนะคะ ก็คือเขาเป็นกันแดดที่ให้ผิวสวยมาก คือผิวเขาอะจะมีความแบบเล่นแสงนะคะ ไม่ได้วาวเกินไป ไม่ได้ฉ่ำ glow จนดูมันเยิ้มนะ เหมือนผิวอิ่มน้ำผิวสุขภาพดี ผิวแบบมีความเปล่งแสงออกมาจากข้างใน ถ้าจะพูดถึงข้อเสียของเขานะคะ เป็นเรื่องที่จิ๊บไม่ได้เจอกับตัวเองนะคะ จิ๊บบอกไว้ก่อนว่าข้อนี้จิ๊บไม่ได้เจอกับตัวเองเลย แต่ว่าจิ๊บอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆตลอดนะ แล้วจิ๊บก็จะเห็นว่าบางคนบอกว่าตัวเนี้ยใช้แล้วเป็นขุยนะคะ ซึ่งจิ๊บไม่แน่ใจว่ามันขึ้นอยู่ที่ตัวกันแดดด้วยหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นการที่เราเตรียมผิวก่อนหน้านี้ว่าเราใช้สารตัวไหนที่มันอาจจะไม่เหมาะสมกันหรือเปล่า ส่วนตัวจิ๊บอะไม่เคยเจอปัญหานั้นนะคะ แต่แค่บอกไว้ก่อนว่ามันมีconcern นี้ขึ้นมานะ มีพวกสารสกัดจากข้าวนะคะ พวก panthenol ที่ช่วยในการเติมความชุ่มชื้น ช่วยในการปลอบประโลมผิวนะคะ และที่สำคัญเลยคนที่ต้องการกันแดดที่ finish ผิวสวย ต่อให้เราทาเขานะคะ แบบเดี่ยวๆ ไม่ได้ลงอะไรทับอะเป็นกันแดดที่มีคนทักจิ๊บบ่อยมากว่าอุ้ยทำไมช่วงนี้ผิวดีจังเลย ช่วงนี้แบบหน้าใสจังเลยอ่ะตัวต่อมานะคะ ที่เราจะยกมาประชันกันนะคะ cosrx ก็แล้วกันนะคะ เป็นหนึ่งตัวนะที่แบบดังมากๆเมื่อปีที่แล้วนะคะ เขาเป็นกันแดดที่จิ๊บเคยบอกเพื่อนๆไปแล้วว่า ส่วนตัวจิ๊บอะใช้แล้วเขาไม่ใช่แบบ the best ของจิ๊บนะ แต่จิ๊บรู้สึกว่าเขาเป็นกันแดดที่น่าจะยังตอบโจทย์กับคนหลายๆ คนได้มากเลย ถ้าเทียบกับตัวของ Beauty of Joseon นะคะ ตัวนี้จะเนื้อออกเป็นเจลๆมากกว่า เวลาเกลี่ยนะคะสำหรับจิ๊บอะตัวนี้เขาจะให้ความแบบเคลือบผิวมากกว่านะ ถ้าเทียบกับตัวของ Beauty of Joseon รู้สึกว่าของ Beauty of Joseon อะบางเบามากกว่า แตกตัวเป็นน้ำมากกว่านะคะ ตัวเนี้ยมันมีความเหมือนจะเป็นน้ำก็จริงนะ แต่จะเป็นน้ำที่มีความแบบหนึบๆหน่อยนึง เป็นน้ำที่จะมีความแบบเคลือบเคลือบผิวหน่อยนึงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของความสบายผิวนะ ส่วนตัวจิ๊บอะจิ๊บจะยังให้ Beauty of Joseon นะคะ เวลาจิ๊บใช้ระหว่างวันอะมันจะมีความรู้สึกแบบเยิ้มๆไปหน่อยนึงนะคะ จิ๊บรู้สึกว่าคนที่ผิวแห้งอะน่าจะรู้สึกว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าเขาให้ความชุ่มชื้นนะคะ ความเคลือบผิว มีความแบบบำรุงนานๆจริง ๆนะคะ แล้วทาไปแล้วผิวจะมีความแบบวาวๆหน่อยนึงนะ ตัวเนี้ยน่าจะตอบโจทย์เลยอ๋อและอีกอย่างนะคะจุดเด่นของตัวเนี้ยคือเขาไม่มี white cast เลยนะคะ พอทาไปแล้วเขาไม่ได้ทำให้หน้าเทาๆ หน้าลอยเลย ก็คือกลืนไปกับสีผิวเลยนะคะ เอาจริงๆตัวนี้ก็เหมือนกัน ก็เลือกเอานะ ใครผิวแบบแห้งมากนะคะ มาฝั่งนี้ ใครผิวแบบมันผิวมันขาดน้ำนะคะ ก็มาฝั่งนี้ค่ะ อ่ะ ขอมาที่กันแดดฝั่งไทยบ้างนะคะ ตัวที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะ พอพูดถึงแบรนด์ไทยก็คือต้องเป็นกันแดดของ ingu ค่ะทุกคน เป็นกันแดดที่พอจิ๊บใช้ที่ไรนะ เรื่องของความหมองคล้ำที่หน้าดีที่สุด คือถ้าฟังจากสิ่งที่ทางแบรนด์เคลมอะตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ SPF การป้องกันเนี่ยน่าจะสูงที่สุดเลยนะ แต่ว่าถ้าสมมติอะไรที่จิ๊บรู้สึกว่าอาจจะเป็น concern นะคะ เป็นเหมือนตัวที่จิ๊บอ่านมาจาก subscriber หลายๆคนที่มาคอมเมนต์นะคะ คือเขาบอกว่ารู้สึกว่าตัวนี้อาจจะมีความแบบเยิ้มๆนิดนึง แต่อย่างที่บอกนะสำหรับจิ๊บความเยิ้มมันอาจจะไม่ใช่แบบเยิ้มแบบไม่สบายหน้า แต่เป็นความเยิ้มแบบรู้สึกว่าบำรุงผิวรู้สึกชุ่มชื้นนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหน ถ้าจิ๊บจะแนะนำใครนะคะกันแดดตัวนี้ 1 คนที่แบบต้องออกแดดบ่อยจริง ๆ รู้สึกว่า concern เรื่องความหมองคล้ำของผิวจริง ๆนะคะ แบบใช้ชีวิตข้างนอกบ่อยอะ2คนที่อาจจะมีผิวแห้งนิดนึง เพราะว่าอย่างที่บอกมันจะยังมีความแบบชุ่มชื้น มีความแบบบำรุง มีความแบบเนื้อครีมอะไรหน่อยนึง ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆที่จะมาโชว์ตอนนี้นะคะจิ๊บรู้สึกว่าตัวเนี้ยเขาจะให้ความรู้สึกแบบ traditional sunscreen คือแบบพอเรานึกถึงภาพกันแดดสมัยก่อน เราจะนึกถึงอะไรประมาณนี้ ขาวบ้างนิดนึง แต่พอเกลี่ยๆไปมันจะโอเคนะคะ ในบรรดาที่จิ๊บจะเอามาโชว์วันนี้นะคะ เขาจะเป็นตัวที่กลิ่นกันแดดจะชัดที่สุด มันไม่ได้เหม็นจนฉุนนะทุกคน มันแค่เป็นเหมือนกับกลิ่นกันแดดที่แบบพอเราดมโอเค มันมีกลิ่นกันแดด แต่บางตัวที่เอามาโชว์วันนี้คือดมแล้วมันจะไม่มีกลิ่นกันแดดอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ตัวนี้ finish บนผิวเขาจะมีความแบบวาวๆมีความฉ่ำๆนิดนึงนะคะ ระดับความหนักผิวที่เยอะพอๆกับตัวนี้ ตัวนี้จะมีความบาง ความเบา ความสบายหน้าระหว่างวันมากกว่านะคะสองตัวนี้จะเป็นเน้นแนวแบบบำรุงผิว เน้นแนวแบบอ๋อใช้ระหว่างวันยังรู้สึกแบบนึบๆหน่อยนึง มีความชุ่มชื้นหน่อยนึงประมาณนั้น ตัวนี้ถ้าวันไหนที่จิ๊บรู้สึกว่าผิวแห้งๆนะคะ วันนี้อยากจะมีความ conditioning ผิวหน่อยนึงนะคะ แบบใช้แล้วแบบบำรุงไปในตัวอะไรประมาณเนี้ยเคลือบแล้วก็มีความแบบเหมือนกับกึ่งกึ่งน้ำนมกึ่งกึ่งเจลอยู่บนหน้า อีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะสำหรับกันแดดแบรนด์ไทยก็ต้องเป็นของ her hyness ค่ะ เนื้อของเขาจะมีความแบบแปลกสุดเลย เห็นความแบบเหลวแบบตุ๊กตุ๊กตุ๊กของเขาปะในบรรดาทุกตัวที่จะมาโชว์วันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นกันแดดที่เนื้อบางเบาที่สุด พอเกลี่ยแล้วจะมีความแบบแตกตัวเป็นน้ำมากที่สุดเพื่อนๆเห็นไหมว่าแบบปึ๊บไปนิดเดียวนะคะ แตกตัวเป็นน้ำเลย แล้วเป็นตัวที่แบบสบายผิวมากนะคะ ระหว่างวันอะเราจะไม่รู้สึกถึงความแบบหนักความเหนอะความเยิ้มอะไรเลย มันเหมือนกับว่าทาแล้วแบบมันหายอะโอ้ฉันทากันแดดแล้วหรอ ใครที่ชอบกันแดดที่รู้สึกว่าทาแล้วแบบเหมือนไม่ได้ทาทาแล้วแบบบางเบาสุดๆ ไม่ได้เน้นว่าแบบอ๋อต้องบำรุงผิวต้องรู้สึกชุ่มชื้นผิวระหว่างวันอะไรพวกนี้ขอแค่ทาแล้วหายไปเลยฉันไม่ต้องคิดอะไรนะคะ ใครที่แต่งหน้าตัวนี้ก็จะตอบโจทย์เหมือนกัน พอแต่งหน้าต่อแล้วแบบไม่เป็นขุยไม่เป็นคราบนะคะ คือไปกับเมคอัพได้ดีมากๆ ตัวนี้ก็ไปกับเมคอัพได้ดีเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะยังให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ามีโลชั่น บางๆนะคะ อยู่บนผิวตัวนี้จะไม่รู้สึกเลยเลยเหมือนแบบทาแล้วกลืนทาแล้วหายไปเลย ซึ่งก็อาจจะอยู่แล้วแต่คนชอบนะคะ คือส่วนตัวจิ๊บเป็นคนที่ผิวมันขาดน้ำนะคะจิ๊บก็เลยจะยังชอบอะไรที่มีความแบบรู้สึกชุ่มชื้นอะไรนิดนึงเนาะ concern นิดนึงของจิ๊บคือด้วยความที่เนื้อของเขาอ่ะมันมีความเหลวมีความแตกตัวเพื่อนๆเห็นใช่ไหมตอนที่จิ๊บเกลี่ยก็เลยจะเป็นกันแดดที่จิ๊บไม่ค่อยแน่ใจว่าเวลาทาจิ๊บควรจะบีบเยอะขนาดไหนทุกคน คือหลาย ๆ ตัวแล้วก็จะแบบอุ้ยสองข้อนี้เริ่มรู้สึกว่ามีความรู้สึกของกันแดดอะไรอยู่บนผิวแล้วใช่ไหมแต่ตัวนี้เป็นเหมือนกับตัวที่ทาแล้วหายทาแล้วกลืนทาจนแบบเอ๊ะฉันทาพอหรือเปล่ากันแดดแล้วจริงๆใช่ไหมเพราะว่าเนื้อของเขามันจะมีความบางเบามากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้จะเหมาะกับใครนะคะจิ๊บแนะนำว่าสำหรับใครนะคะ ที่แบบอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกมากแบบไม่ค่อยได้ออกแดดจ้าบ่อยๆนะคะอาจจะทำงานแบบในออฟฟิศหรืออะไรประมาณนี้ ไม่ได้ต้องแบบไปเจอ UV อะไรมากมาย แล้วก็ชอบอะไรที่มีความแบบบางเบาสุดๆ ทาหายทากลืนทาแล้วรู้สึกเหมือนกับไม่ได้ทานะคะ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์นะคะอ่ะพูดถึงกันแดดแบรนด์ไทยนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ mizumi ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเจลลี่ของเขานะคะ ไม่ได้มีเนื้อมาโชว์นะคะ แต่เดี๋ยวจิ๊บจะพยายามหาคลิปหาลิงก์อะไรนะคะ ที่จิ๊บเคยรีวิวไว้มาโชว์ให้เพื่อนๆว่าจิ๊บพูดถึงอะไรอยู่นะ จิ๊บยังรู้สึกว่าจิ๊บชอบตัวที่เป็นแบบรุ่น original นะคะ ฝาสีน้ำเงินของเขามากกว่าตัวสีชมพูค่ะ เหตุผลคือจิ๊บรู้สึกว่าตัวสีชมพูอะเนื้อมันแบบน่าสนใจก็จริงนะ มันแบบมีความเป็นเจลลี่ก็จริง แต่พอทาไปแล้วอะจิ๊บจะรู้สึกว่าความเคลือบผิวของเขาอะค่ะ เคลือบแบบยืดหยุ่นอะอย่างตัวนี้ของ ingu มันจะเป็นความรู้สึกเหมือนแบบเคลือบแบบบำรุงผิวทาแล้วมันให้ความชุ่มชื้น ตัวของ mizumi อะมันจะเป็นความรู้สึกเหมือนแบบเคลือบแบบเคลือบไม่ได้มีความรู้สึกแบบชุ่มชื้นอะไรมากขึ้นมา ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆที่จิ๊บเอามาแนะนำวันนี้ แต่ถามว่าใครที่จะชอบเขานะ คือเวลาตัวของ mizumi ทาไปอ่ะมันจะมีความรู้สึกแบบมันเจลลี่นะคะ ดึงๆหน่อยนึง พอทาลงหน้าจะมีความรู้สึกแบบเย็นสบายนิดนึงนะคะอ๋อแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของกันแดดตัวนั้นนะคะ ลง makeup ต่อได้สวยมาก แทบจะเซ็ตผิวนะคะสำหรับการ makeup ไปในตัวเลย คือเขาจะไม่ได้มีความแบบเยิ้มเกินไป ไม่ได้มีความแบบหนักหน้าเกินไป ไม่ได้มีความรู้สึกแบบชุ่มชื้นเกินไปจะเราแบบกลัวที่จะลง makeup ซ้ำอะแทบไม่ต้องรอเซ็ตตัวเลยนะทุกคน ทาปุ๊บทา makeup ต่อนะคะ ก็คือรู้สึกว่า makeup เกาะติดทนดีนะคะ ตัวของ ingu แล้วก็ตัวของ cosrx อะจิ๊บรู้สึกว่าถ้าทาปุ๊บแล้วแบบลง makeup ต่อทันทีอะจิ๊บอาจจะยังกลัวๆว่าเฮ้ยมันจะมีความแบบยังไม่ซึมผิวดีหรือเปล่าเลยประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวของ mizumi อะคือเป็นตัวที่แบบทาปุ๊บต่อได้เลยนะคะ มันเหมือนกับว่าทาแล้วเขาเซ็ตตัวทันทีประมาณนั้น วันนี้นะคะ ถ้าบังคับว่าจิ๊บต้องเลือกแค่ตัวเดียวจริงๆนะคะ จิ๊บก็จะยังแนะนำตัวของ Beauty of Joseon นะคะ เพราะจิ๊บรู้สึกว่าเขาอยู่ในกึ่งกลางของทุกอย่างที่จิ๊บต้องการ เรื่องของความชุ่มชื้น เรื่องของความสบายผิว เรื่องของ finish ผิวที่สวยมากๆ ตัวเนี้ยเป็นจุดเด่นของตัวนี้นะ แต่อย่างที่บอกจิ๊บรู้สึกว่ากันแดดแต่ละตัวนะคะ เหมาะกับคนแต่ละแบบนะ จิ๊บจะขอมาแบบ recap ให้อีกทีนะคะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจง่ายๆว่าโอเคจิ๊บหมายถึงอะไร ใครอยากได้ผิวที่แบบมีความแบบ finish ผิวสวยจริงๆ มีความแบบดูฉ่ำดู glow หน่อยนึงนะคะ มีความเล่นแสงแต่ไม่ได้มากเกินไป ทุกอย่างอยู่ตรงคำว่ากึ่งกลางของความพอดีนะคะ จะเป็นตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวที่จิ๊บรู้สึกว่าออกไปใช้ชีวิตข้างนอกก็ได้นะคะ แล้วก็เหมาะกับการที่แบบโอเคอยู่ในออฟฟิศอะไรสบายหน้าด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับใครที่อยู่ในออฟฟิศนะแบบเน้นว่าแบบโอเค ฉันไม่ได้ออกแดดจ้าไม่ได้ออกแดดบ่อย ชอบอะไรที่มีความรวดเร็วเหมาะกับการแต่งหน้า ตัวนี้นะคะที่จิ๊บแนะนำก็จะเป็นตัวของ her hyness นะคะ ชีวิตประจำวันที่เราไม่ได้แบบอยากจะ concern ว่าอ๋อมันจะอุดตันไหมมันจะแบบหนักหน้าเกินไปหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ยแล้วทางแบรนด์เขาเคลมว่าสูตรเขาแบบเป็นสูตรที่แบบ lye free มากนะ ใครที่รู้สึกแบบกังวลว่าแบบเออถ้าสมมติว่าผิวแพ้ง่ายสุดๆกลัวจะใช้อะไรไม่ได้นะคะ ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะคะ ต่อมานะคะ ใครที่รู้สึกว่าฉันออกแดดบ่อย ใช้ชีวิตกลางแดดนะคะ ต้องการอะไรที่แบบ SPF ถึงระหว่างวันรู้สึกว่ายังมีความเคลือบผิวนะคะ มีความบำรุงเหมาะกับคนที่แบบผิวแห้งหน่อยนึงนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่แนะนำของ ingu นะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ถ้าวันไหนอะจิ๊บต้องไปผจญแดด หรือว่าแบบไปซื้อของข้างนอก หรือว่าต้องไปเดินตลาดอะไรที่มันแบบแดดจ้าๆนะคะ ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวที่จิ๊บจะเลือกใช้ค่ะ ตัวต่อมานะคะของ cosrx อะอย่างที่บอกนะคะ ตัวเนี้ยมันอาจจะยังไม่ได้เหมาะกับผิวจิ๊บมากเท่าไหร่ จิ๊บก็เลยจะไม่ค่อยได้แบบมี scenario ไหน หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่แบบเราจะนึกถึงเขาเป็นพิเศษ แต่สำหรับคนหลาย ๆ คนที่จิ๊บแบบได้ไปอ่านคอมเมนต์มาได้ไปอ่านรีวิวของเขามาค่ะ จิ๊บสังเกตว่าคนที่ผิวแห้งหลายคนนะคะ จะชอบตัวนี้เพราะว่าเขาให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ และความชุ่มชื้นของเขาอะค่ะก็เหมือนกับอยู่ทนตลอดทั้งวันนะคะ จะรู้สึกมันมีความแบบเคลือบผิว มีความแบบเหมือนกับว่าวาวาวอะไรนะคะ ตลอดทั้งวัน ในขณะเดียวกันนะคะกันแดดของ mizumi ใครที่ชอบเนื้อแบบเจลลี่นะคะ เนื้อที่มีความแปลกใหม่ที่สำคัญเลยเป็นกันแดดที่แบบเซ็ตตัวได้ไวนะคะ ทาเมคอัพต่อได้สวยนะ ก็ตัวนั้นก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์เหมือนกัน ระหว่างวันอะจิ๊บรู้สึกนะว่าหน้าไม่ได้เยิ้มอะไรนะคะ เขาแบบไม่ได้เพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้า แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ทำให้หน้าแห้งเกินไปทาออกมายังไงเขาก็จะอยู่อย่างนั้นนะคะ ไม่ได้ทำให้ผิวแบบมันขึ้นเยิ้มลงหรือว่าไม่ได้ทำให้ผิวแห้งขึ้นอะไรประมาณนั้นเลย คือสมมติว่าใครที่ชอบแบบสภาพผิวตัวเองแบบเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นนะตัวนั้นนะคะก็จะเป็นตัวที่น่าจะตอบโจทย์ค่ะพวกนี้ก็จะเป็นสรุปรวบย่อนะคะของกันแดดตัวดังหลาย ๆ ตัวนะคะ ที่จิ๊บได้ทดลองในช่วงที่ผ่านมา และอย่างที่บอกนะคะ กันแดดที่ดีที่สุดคือกันแดดที่เราอยากจะใช้บ่อย ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นกันแดดที่เหมาะกับสภาพผิวของเรา ก็ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าวิดีโอวันนี้ได้ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเวลาจิ๊บอัปโหลดวิดีโอต่อๆไปค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย